หนึ่งสองสาม เฮียต้อยมาอีกแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่ชุดใหญ่กลางแจ้งตอนนี้เป็นล้อลากครับ เนี่ย ล้อลากนะครับสิบห้านิ้ว ล้อลากสิบห้านิ้ว โอ้ดังกังวานครับล้อลากสิบห้านิ้วตรงนี้โควิดเดินไปเปิดเมืองแล้วเนี่ยช่วงนี้โควิด เสียงดีฟังชัดไมค์หนึ่งตัวครับ มีมีไมค์หนึ่งหนึ่งตัวล้อลาก สองพัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบลูกค้าสองพันเก้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้า เรามีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับเรามีรับประกันให้หนึ่งปีครับ ล้อลากเราก็มีเรามีทุกรุ่นนะ เอ่อเครื่องเครื่องถ้าถ้าพอเข้าถ้ามาหาบริษัทนากาชินี่มันไม่ใช่มีเฉพาะตู้เครื่องเสียงที่ลงลงมีทุกรุ่นเลยครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกล้อลากเลยตู้บ้านเลยตู้คอลัมน์เลย สองจุดหนึ่ง เลยตู้ในห้องตู้เล็กๆฟังเล็กๆตัวพันกว่าบาทก็มีตัวไอเอ่อ มีทุกรุ่นนะครับ กระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวก็มีขายครับ บริษัทเราขายหมดครับ ขายทุกอย่าง
ค่ะพี่วันนี้จะมานำเสนอชุดล้อลาก สิบห้า นิ้วค่ะ สิบห้า นิ้ววันนี้เป็นรุ่น เอส เค จี สามห้าหนึ่ง บี ที สิบห้า ดูอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นดอก สิบห้า นิ้วนะคะ ดอก สิบห้า นิ้ว อันนี้มีไฟให้ด้วย ถ้าสมมุติพี่ไม่ชอบไฟ พี่ปิดสวิตช์นี้ได้เลย นี่ พี่ปิดสวิตช์นี้ได้เลย ไฟก็จะไม่ติด ถ้าชอบก็เปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้มาดูฟังก์ชันของของชุดนี้เลย ฟังก์ชันของชุดนี้มีบลูทูธ บลูทูธได้ อันนี้กดบลูทูธนะคะ อันนี้กดบลูทูธ ถ้าแบบสะดวกคือเสียบ ยู เอส บี แล้วเร่งเปิดเพลงได้เลย อันนี้จะเป็น ที่ควบคุมเสียง ควบควบคุมเสียงนี่คือหมดเลยนะพี่นะ อันนี้จะเป็นปรับเบส ปรับเสียงเบส เสียงแหลม สองอันนี้ ส่วนสองตัวนี้จะเป็นปรับ Echo ไมค์นะคะ มัน อันเนี้ย ตัวนี้เราจะแถมไมค์ตัวนี้ให้ แถมไมค์ลอยให้หนึ่งอัน แถมไมค์ลอยให้หนึ่งอัน คือถ้าสมมุติพี่จะใช้ไมค์สาย อ่ะ เสียบรูนี้ได้เลย ใช้ไมค์สายเสียบรูนี้ได้เลย นะคะ เอางั้นเรา เรามาลองฟังเสียงกันก่อนเนาะว่าเสียงมันจะโอเคไหม
ผู้สาวบางมวนหมู่สันไปใส่กับไปหมอลำบ้านใดจะสอดแจงสร้างฟ้าพวกเขาใส่สิ่งผู้มานึกถึงป่าทาจะแก้ขัดเขาใส่เสื้อเล็กแอบางบางกระเสือกระสยา มาอ่อนซ้อนกระเสือ มีบุญมีงานทุกวันต้องมีหมอละวันไหนบ่จ้างกับโอนไม่ได้บ่ละเจ้าภาพเกเรใจบ่ใหญ่บ่เกิดเจ้าภาพเกเรใจใหญ่บ่กระเด้อแพ้ไปเห็นอย่างน้องเกิด ที่ใส่เบิดอยู่บ่จ้า งานบทบ้านเฮามันจะต้องเก่งใหญ่งานบทบ้านเฮ ต้องหมอลำวงใหญ่พระชมระเบียบศิลปินผู้ไทยขอบคุณสาวดอยออยสิริชัยเสียงอีสานรัตนศิลป์เตยถึงใจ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 อย่าลืมจะพอผู้ใหญ่ รถแห่นำเด้อค่ะทีมออดิโอนะคะเด้อ ผู้สาวมากวนผู้สไปใส่กะไปแต่เรื่องหัวใจบ่ทันมีไผเคียงคู่ยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ทันมีไผมาดูหน้าทุกน้อยได้นะบ่ทันเป็นอยู่บ่คอยน้องน้อยบ่ทันมีไผจูบอยู่
อ่าอันนี้จะบอกอันนี้เป็นชุดล้อลากนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นชุดล้อลากเนาะเป็นล้อลากแบบพกพาง่ายสบายสบายเราไม่ต้องยก เราคือล้อลากได้เลย อันนี้ปรับระดับได้นะคะ อันนี้ตัวนี้เป็นปรับระดับ ปรับระดับได้ ปรับขึ้นปรับลงก็ได้ อ่า ส่วนตัวนี้นะ ราคา ชุดราคานะ จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางได้ค่ะพี่ ตัวนี้นะ ย้ำก่อนนะพี่ คือก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ ต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะ ก่อนใช้ทุกครั้งต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อน เราจะมีที่ชาร์จให้ เนี่ย เราจะมีแถมที่ชาร์จให้หนึ่งอันนะคะ มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้เลย มันจะเป็นหัวกลมอย่างนี้นะคะ ย้ำนะพี่นะ ก่อนใช้ชาร์จแบตให้เต็มก่อนทุกครั้งนะคะ อันนี้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ ชุดล้อลาก สิบห้า นิ้วค่ะ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา